ความทรงจำที่ดี เชน-แพร หวนคืนความหลังวันแรกของการเดท 22 ปีผ่านไปกลายเป็นคู่ชีวิต กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าในความทรงจำที่สุดแสนจะโรแมนติก และน่ารักสุดๆสำหรับคู่รักของนักแสดงหนุ่มเชน ณัฐวัฒน์เปล่งศิริวัฒน์กับภรรยาสาวแพรพิไลรัมภาสิริสุริพัฒน์หลังคบหาดูใจกันมา 4 ปี ได้ตัดสินใจควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อต้นปีที่แล้ว ล่าสุดเชน-แพรก็ได้พร้อมใจกันโพสต์ภาพหวนคืนความหลังเมื่อ 22 ปีก่อน ในวันที่ได้มีโอกาสออกเดทด้วยกันครั้งแรกเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่จำได้ไม่มีวันลืมเลยทีเดียว โดยแพรพิไลรัมภาได้เผยไว้ว่า Y2K พอไหมคิดลงหลายรอบแต่ไม่กล้าสักทีบอกเลยว่าเชน เพราะผู้ชายคนแรกที่ออกไปเดทที่ขับรถมารับบ้านไปนั่งกินข้าวเดินเล่นแบบสองคนแบบคนมาจีบ ไม่ใช่เพื่อนหรือคนรู้จัก จำวันนั้นได้ดีแรปิกมากตื่นเต้นสุดๆและกว่าใจได้คุยออกไปกินข้าวกัน ก็เพราะพี่สาวเป็นคนปลอมตัวโทรคุยแทนแพรนัดให้เสร็จซับเลยจ้า 22 ปีเร็วจริงหาแพรรักเชนนะและรูปพวกนี้ก็ชวนกันถ่าย ในสตูโฟโต้มีที่สยามจ้าตัดสินใจถูกมาก มันคือความทรงจำสุดๆเลยอ่ะ ซึ่งทางด้านของเชนณัฐวัฒน์ก็ได้เปิดความในใจไว้เช่นกัน 22 ปีผ่านมาแล้วนะที่ได้รู้จักกัน และมันก็ถึงเวลาพลีชีพแล้วว่าแต่ว่าทำไมหน้าตรูตอบจังวะ ส่วนคุณแพรรี่นี่คือเดทแรกจากกูแรน่าจะเปียกอยู่